View Camp สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันวันนี้เราได้พระ ที่น่าสะสมนะครับเป็นพระเล็กนะครับแต่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ถือว่าคณาจารย์ที่ปลุกเสกเนี่ยนะฮะมีชื่อเสียงถ้าเอ่ยไปนี่ทุกคนต้องรู้จักหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ชิมพีนะครับแล้วก็หลวงพ่อเกษมเขมโกแห่ง จังหวัดลำปางนะครับอันนี้ก็คือพระ รุ่นไต้ฮงกงนะครับ จัดสร้างเพื่อที่จะเป็นเหรียญ ที่เป็นที่ระลึกในงาน ก่อตั้งโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับของปอเต็กตึงนะครับโดย มีพระคณาจารย์ก็คือหลวงพ่อเกษมกับหลวงปู่โต๊ะนะครับได้ เมตตาปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเป็นการสร้างเหรียญนี้ขึ้นมาเป็นที่ระลึกของโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับสร้างเมื่อปี 2522 นะครับเหรียญนี้เหรียญดีมีน้อยนะครับเพราะว่าเหรียญนี้จะไม่มีพระคณาจารย์สองท่านที่กล่าวไปเริ่มต้นนี่ฮะจะมาปลุกเสกเลยนะครับอันนี้ก็คือ หมดแล้วหมดเลยนะครับแต่ถ้าขั้นใดที่มีไว้แล้วเนี่ยฮะเรามาดูกันสิครับว่า เหรียญเนี้ยฮะเขาดูกันยังไงนะครับแล้วก็ประวัติคร่าวๆก่อนนะครับมูลนิธินี้ได้ก่อตั้งขึ้นมาในประเทศไทยนี่หลายปีแล้วนะครับแล้วก็ประวัตินี้ก็คือเพื่อช่วยเหลือสังคมแล้วก็ ช่วยเหลือคนที่ไร้ญาติขาดมิตรนะครับได้เสียชีวิตได้ทำคุณประโยชน์เรื่องเกี่ยวกับไฟไหม้น้ำท่วมอัคคีภัยต่างๆประสบภัยต่างๆนะครับมูลนิธินี้จะเป็นมูลนิธิ ต้นๆหรือแรกๆที่ได้ก่อตั้งมานะครับ ก่อตั้งมาเนี่ยนะครับมูลนิธินี้น่าจะเป็นมูลนิธิในเมืองไทยหรือเมืองสยามนะครับน่าจะเป็นระดับที่ต้นๆคือระดับ10กว่า10หรือ11เนี่ยนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ ประวัติลึกๆเนี่ยนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจหรือจะศึกษาต่อว่ามูลนิธินี้ตั้งมาเมื่ออะไรพศอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คงจะต้องไปดูในข้อมูลอื่นๆก็ยังมีลงนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ
บรรจุในกล่องสวยงามครับแบบนี้นะครับแล้วก็มีการสร้างก็คือมีเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงกระไหลทองและเนื้อทองแดงนะครับเพื่อที่จะจัดหารายได้เพื่อเป็นที่ระลึกในการจัดตั้งโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับเราลองมาติดตามรับชมนะครับว่าวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้ดูกันแบบไหนลองติดตามรับชมครับ
ฮะตึงครับคมชัด ไม่บวมนะฮะชัดเจนความสวยงามของเหรียญพุทธศิลป์ ก็เป็นธรรมชาตินะครับของเหรียญซึ่ง เหรียญแท้นี่ดูง่ายฮะนี่ฮะมิติต่างๆความนูนสูงนูนต่ำนี่นะฮะเห็นได้ชัดนะฮะมองมิติไหนนี่ก็จะเห็นได้ชัดว่า มีความสวยงามของการ สร้างชิ้นงานหรือบล็อก องค์พระเนี่ยนะครับเนี่ยสวยงามมาก อันนี้ดูโดยรวมๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันดูนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้ดูยังไงนะครับแต่เป็นเหรียญที่ ไม่แพงนะครับแต่น่าใช้นะครับแล้วก็ เริ่มจะไม่มีนะครับเริ่มจะมีน้อยแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ก็สร้างมาพอจำนวนจำกัดนะฮะแล้วก็มีการสูญเสียและเสียหายไปนะครับแต่ก็ยังมีให้เห็นอยู่ในท้องตลาดบ้างนะครับ แต่เป็นเหรียญน่าสะสมนะครับเหรียญดีมีน้อยนะครับผมก็ได้มีมาทั้งหมดด้วยกัน4เหรียญนะครับอันนี้มันจะมีอยู่2พิมพ์นะครับมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ แต่ที่ผมได้มานี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ได้มา4เหรียญนะครับก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับในช่อง View Camp ดูกันนะครับว่าดูกันยังไงฮะเรามาติดตามรับชมดูนะครับ กระหนกกระหนักนิคมชัดเป็นสันอย่างที่ว่าเหมือนตัวอักขระหนังสือนะครับ ด้านหน้า เห็นไหมครับ การแกะรายละเอียดต่างๆ หลวงปู่ไต้ฮงกงนะครับสร้างพ.ศ. 2522 นะครับ นี่นะครับนี่คือด้านหน้า ฮะหูปิ้นปิ้นหูปิ้นปิ้นแบบนี้ฮะนี่เนื้อเกินนะครับนี่ดูตัวหนังสืออักขระ ฟอร์มเหรียญก็ประมาณนี้ฮะ คมชัดลึกเป็นแท่งเป็นสัน ดูนูนนะฮะดูมิติต่อมิตินะฮะดูความชัดของตัวอักขระนะฮะ บึกฮะ คม เป็นสัน ได้ฉาก นะครับแล้วก็เป็นแท่งนะครับนี่คือเบสิกในการดูเหรียญนะครับ เป็นแท่งเลยฮะตึงบึกเลยเห็นไหมเป็นสันคมบึกเลย เนี่ยและเหรียญนี้นะครับผมจะให้ดูด้านหลังก่อนละกันฮะจะมีเนื้อปิ้นอย่างนี้ฮะเนี่ย สันขอบตรงนี้ฮะจะเป็นเนื้อปิ้น ทุกเหรียญฮะจะมีเนื้อปิ้นแบบนี้ฮะไม่นะเหรียญนี้ เห็นไหมฮะจะมีเนื้อปิ้นอย่างนี้ ทุกเหรียญฮะตัวตัดขอบยังไม่พูดถึงนะฮะ ตัวหนังสือคมชัด เรื่องแล้วมีเรียงเสี้ยนมีขนแมววิ่งเห็นไหมบางๆเนี่ยจะเห็นได้ทุกเหรียญฮะมีขนแมววิ่งบางๆแต่ถ้าเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับเป็นเนื้อกระไหลเนี่ยกระไหลก็จะมีความหนาก็จะกลบเกลื่อนพวกรอยขนแมวพวกนี้ออกไปนะฮะ เห็นไหมพี่ๆเห็นไหมจะมีขนแมววิ่ง เป็นเส้นๆเห็นไหมเป็นแรงกระแสของการปั๊ม จะมีกระแสของการปั๊มวิ่ง แต่ตัวหนังสือนะคมชัดบึกเลย แล้วถ้าสังเกตตรงนี้ฮะจะมีเนื้อปิ้นมองตรงนี้ เห็นไหมหงายเหรียญมานี่ตรงนี้จะมีเนื้อปิ้นเห็นได้ชัดเนี่ยตรงปลายไม้ผมเนี่ย เนื้อปิ้นขอบนี้จะมีเนื้อปิ้นหูก็จะเจาะปิ้นๆนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อปิ้นสังเกตดูทุกเหรียญฮะนี่เหรียญที่2นะครับ เรามาดูเหรียญที่3นะ เหรียญที่3ก็จะมีเนื้อปิ้นอีกฮะมาสังเกตดูง่ายๆก็จะมีเนื้อปิ้น จะมาดูเหรียญ ที่เป็นกระไหลทองนะครับ เห็นไหม ด้านนี้ก็จะมีเนื้อปิ้นๆ ตำแหน่งนี้ฮะจะมีเนื้อปิ้นๆเกินออกมานะครับตัวหนังสือคมชัดเหมือนกันฮะอักขระคมชัดบึกเลยเหมือนกัน ธรรมชาติของเหรียญกระไหลแห้งๆกระไหลเก่าๆแต่ถามว่ามีกระไหลใหม่ๆไหม มีนะครับกระไหลที่พระที่เขาเก็บดีฮะพระไม่ได้ผ่านการใช้เนี่ยกระไหลจะใหม่สวยงามเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ก็กระไหลก็จะผ่านการใช้นะครับมันก็จะแห้ง มีใหม่ไหมมีนะครับพระในนี้เขาเก็บไว้ในกล่องอย่างดีไม่ผ่านการใช้เลยก็จะใหม่ แต่ให้ดู สังเกตความตึงผิว ศิลปะพุทธศิลป์นะครับแล้วก็ โครงสร้างของเบสิกพื้นฐานในการที่จะดูพระเหรียญนะครับพระปั๊มนะครับต้องมีความคมชัดลึกไม่บึไม่ตื้น ไม่เบลอไม่บวมนะครับอันนี้ก็ดูง่ายๆก่อนนะครับพื้นฐานแล้วเดี๋ยวเราก็มาดู พวกเศษเกินเนื้อเกินมาจากตำหนิจากตัวตัดขอบอะไรอย่างนี้นะครับแบบนี้อย่างนี้ตัวตัดขอบแบบนี้ก็จะเกินมา ก็จะเห็นได้ขอบตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ดูตัวอักขระหนังสือความคมชัด ความตึงผิวนะครับอันนี้พระผ่านการใช้มาแล้วนะครับ ก็เลยมีสีถลอกปอกเปลือกอย่างนี้นะครับ จะมีขนแมวเห็นไหมฮะวิ่งเสี้ยนๆเหรียญนะครับอันนี้คือเหรียญที่อยู่ในมือผมนี่ก็จะมีขนแมววิ่งเสี้ยนๆนะครับก็จะลองหลายมิติมองดูนะฮะ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรครับด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อไต้ฮงกงนะครับ นะฮะหลวงปู่ไต้ฮงกงเป็นพระจีนนะครับ ก็มาเป็นตัวอย่างก็ยิ้มหน้าตาคมชัดหน้าตามุมนี่มิติลึกนะครับความคมชัดลึกของโครงสร้างงานหน้าตาการแกะบล็อกออกมานะฮะความคมชัดนี่ตึงบึกเลยฮะสวยงามนะครับ ริ้วจีวรกนกต่างๆนะครับดูสวยงามมาก เป็นคมสันแท่งนะครับไม่ตื้นไม่เบลอไม่จมนะครับแต่ละเหรียญนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันฮะ อันนี้ก็จะแตกต่างกันก็คือจะมีตัวตัด เรามาดูตัวตัดกันทั้งหมด3เหรียญนะครับ เห็นไหมตรงนี้ฮะนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สามเหรียญเหมือนกันเลยไหมฮะ เห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็สำคัญฮะนี่ ไอ้สามขีดนี้ฮะทุกเหรียญจะต้อง มาจากบล็อกเดียวกันก็ต้องมีเห็นไหม ดูง่ายๆครับนี่ ตรงท้ายเหรียญเนี่ยเห็นไหมสามขีดหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นนี่บึกเลย ตัวตัดตัวเดียวกันฮะนี่ ไต้ฮงกงหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่เกษมหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกปี 22นะครับ นี่ครับจุดสำคัญของผมแล้วนี่1 2 3นะ ตัวตัดตัวนี้นะครับต้องเป็นมาจากบล็อกเดียวกันนะครับมันก็จะต้องเหมือนกันนะครับจุดตรงนี้ผมให้ดูเป็นจุดตัวอย่างตัวจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงด้านขอบหูเหรียญนี่ฮะนี่ ด้านฝั่งเดียวกันเลยนะฮะนี่เห็นไหม1 2 3เนี่ยจะต้องเหมือนกันนะครับมาจากบล็อกเดียวกันแล้วหูก็ปิ้นๆเหมือนกันลองสังเกตหูปิ้นๆนี่ก็ปิ้นปิ้นไอ้เจาะนี่ธรรมชาติอยู่นะฮะยังไงก็เจาะปิ้นได้นะครับแต่ไอ้ตัวตัดขอบเหรียญตัวนี้สิครับเนี่ยโค้งเข้าไปโค้งเข้าไปพอมองมิตินี้จะเห็นได้ชัดว่าเป็นเสี้ยนเป็นสันออกมาเลยเห็นไหมฮะ มองมิตินี้เห็นไหมเป็นสันออกมาเลย1 2และ3นะแล้วก็พื้นเหรียญก็ดูทั่วๆไปอันนี้ก็ดูแบบเรียบๆพื้นๆทั่วๆไปจะมาเจออีกจุดหนึ่งก็คือตรงใต้เหรียญนี่ครับ3อันเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันเนี่ยนี่เห็นไหมมองเนี่ยชัดเลย คมปุ๊บเลยเนี่ยขอบเหรียญตรงเป๊ะเส้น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 มาก่อนนะจำให้แม่นนะครับตรงนี้ จำง่ายเลยนะฮะเนี่ย2จุดเนี่ยฮะ อันนี้ก็ไม่ตรงนะอันนี้จะโค้งๆนิดๆเห็นไหมเฉียงขึ้นนิดๆเนี่ยจำไว้ตรงนี้ แต่ผมว่าเหรียญนี้ ก็ยังไม่เห็นมีเก๊เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ดีราคาไม่แพงนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะฮะอนาคตอาจจะได้รับความนิยมนะครับเราก็อาจจะมีการทำเก๊ขึ้นมาก็ได้นะครับ นะแล้วก็พลิกปึ๊บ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 เห็นไหม ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ไต้ฮงกงนะครับมองเหรียญปึ๊บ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 นี่ ตรงนี้ ผิวเหรียญตึง สวยงาม ไม่เบลอไม่ตื้น ไม่บวมนะครับแล้วก็ผิวพรรณวรรณะ นะครับประมาณนี้ นะครับเราก็ ดูขอบตัดก็ตรงนี้
ครับเป็นไงบ้างครับหลวงปู่ไต่กงกงปี 22 นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ช่อง View Camp ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับช่อง View Camp จะหาพระอาจจะไม่ได้เป็นพระหลักมากนะครับเป็นพระลูกย่อยแต่เป็นพระแท้นะครับมานำเสนอแล้วก็มาให้พี่ๆในช่องนะครับเพื่อจะมาศึกษาเรียนรู้กันนะครับว่าพระแท้เป็นยังไงพระเก๊เป็นยังไงนะครับเพราะพระหลักๆเนี่ยครับช่วงนี้หายากแล้วนะครับค่อนข้างหาน้อยแล้วครับก็เล่นลูกย่อยไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปข่าวต่อไปนะครับวันนี้ View Camp ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ